อีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมครับแชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูงเมืองทองนะครับบุกไปเจอทีมอันดับสิบหกไทยฮอนด้าไทยฮอนด้าเนี่ยเตะมาสิบสามนัดอยู่อันดับสิบหกเพราะว่าชนะแค่สามแต่เป็นทีมที่ชอบเจอทีมใหญ่ๆครับไอในสามนัดเนี่ยมีทั้งชนะแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งเป็นรองแชมป์ปีที่แล้วชนะทั้ง บี จี ซึ่งเป็นทีมอันดับที่สามคราวนี้เขาบอกว่าผลงานแย่แค่ไหนไม่สนฮะชอบเจอทีมใหญ่ๆครับ แข่งกันนะครับที่บ้านไทยฮอนด้าครับแชมป์เก่าจ่าฝูงเมืองทองในชุดขาวนะครับ เข้านาทีที่สิบหกครับ เป็นเจ้าบ้านรุกเข้าใส่จังหวะนี้และดูทางด้านของธนวิทย์นะครับกระดกแล้วก็ซัดติดเซฟแต่ซ้ำ หนึ่งศูนย์ ครับจัดไปโดยทวินบุตรสมบัตินะครับกองหน้าวัยยี่สิบเก้าต้องชมทางด้านของธนวิทย์นะครับกองกลางเบอร์สิบเก้าดูครับคือไปกดดันกองหลังของเมืองทองแล้วโชว์ทักษะกระดกลูกนี้แล้วก็ลูกนี้เขาเรียกลูกห้าสิบ ห้าสิบซัดแล้วก็สวดมนต์นะครับภาวนาแล้วก็บอลมันเข้าทางครับคุณผู้ชมนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของเมืองทองครับทางด้านธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายนี่แหละฮะโยนให้กับทางด้านมงคลทศไกรโขกไปชนคานแล้วก็เป็นทางด้านอุ้มธีรทรซัดลูกนี้เข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้ยิงด้วยขวาด้วยแต่กรรมการบอกว่าอุ้มธีรทรอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพช้านะฮะว่าพอบอลมันโดนเท้าของธีรศิลป์แต่งจังหวะนี้ ก็เนี่ยแหละครับล้ำแต่หน้าชมนะฮะอุ้มถนัดซ้ายแต่คนถนัดซ้ายยิงขวาได้แบบนี้สุดยอดจริงๆนะครับก็จบเกมครับทางด้านไทยฮอนด้าชนะ หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่าคุณผู้ชมครับเมืองทองแพ้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแต่ว่าช่องว่างเนี่ยน้อยลงนำอันดับสองบุรีรัมย์แค่สี่แต้มแล้วก็นำอันดับที่สามก็คือเชียงรายกับบางกอกกลาสเพียงแค่เจ็ดคะแนนครับก็เตะกันอีกยาวฮะ